ช่วงการระบาดของโควิด -19 นะคะผู้ป่วยก็ต้องเยียวยาสภาพร่างกายกันไปด้วยยารักษาต่างๆนะคะแต่สำหรับสภาพจิตใจเองไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือคนที่ไม่ป่วยแต่ว่าต้องหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกักตัวกันเนี่ยดนตรีช่วยเยียวยาได้เยอะมากนะคะเราเห็นภาพหลายๆประเทศคนออกมาเป่าปรีเป่าแตรกันนะคะตามระเบียงบ้านต่างๆที่จะส่งความสุขให้กันวันนี้ทางหน่วยปฏิบัติการจิตวิทยานะคะของทางหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษก็ได้มีการจัดกำลังพลนะคะไปแสดงดนตรีคลายความเครียดให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็สร้างการรับรู้ในการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตรูปแบบใหม่ป้องกันโควิด -19 ค่ะ ที่ตลาดเซฟวันตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเจ้าหน้าที่ฐานกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่ 2 กองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาจัดการแสดงดนตรีสร้างการรับรู้การใช้ชีวิตวิถีใหม่ New Normal ป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ให้ประชาชนเกิดความตื่นตัวรู้จักป้องกันตัวเองจากโรคโดยจัดชุดรณรงค์หมวดปฏิบัติการจิตวิทยาเฉพาะกิจศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ออกหน่วยแสดงดนตรีควบคู่กับสอดแทรกการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการป้องกันโรคภายใต้ชีวิตวิถีใหม่ค่ะสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งกันเมื่อออกจากบ้านใช้ช้อนกลางประจำตัวล้างมือบ่อยๆและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อภายใต้หลักมาตรฐานใหม่ที่ไม่คุ้นเคยให้ประชาชนมีความปลอดภัยห่างไกลโรคปฏิบัติตนตามมาตรการได้อย่างถูกต้องและปรับตัวใช้ชีวิตประจำวันด้วยความปลอดภัยห่างไกลโควิดค่ะ